สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ เอฟ เอ เตรียมส่งชื่อ ห้าสิบ แข้งทำวีซ่าภายใน สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เตรียมลุยศึก WAFF แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ฟีฟ่าเดย์ เดือนมีนา โดยมาโน่ โพลกิ้ง ลิสต์รายชื่อ ห้าสิบ ชื่อ นำทัพโดย แนวรุกตัวเก่งจากเจลีกญี่ปุ่น ชนาธิป สรงกระสินธ์ จากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ และศุภโชค สรชาติ จากสโมสรฮอกไกโด คอนซาโดเล่ซัปโปโร มีรายงานว่า นิโคลัส เมเคลสัน แบ็คขวาจอมบุกจากยุโรป จะมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกด้วย อย่างไรก็ตาม มาโน่ โพลกิ้ง จะมีการตัดเหลือ ยี่สิบสาม รายชื่อสุดท้ายที่ดีที่สุด เพื่อเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ต่อไป สำหรับฟุตบอลอาหรับรายการนี้มี สิบสอง ชาติเข้าร่วมประกอบด้วย ยู เอ อี เจ้าภาพ บาห์เรน อิรัก จอร์แดน คูเวต เลบานอน โอมาน ปาเลสไตน์ ซาอุดิอาระเบีย ซีเรีย เยเมน และไทย แชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หนล่าสุด จะมีการจับฉลากแบ่งสายวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ฝากกดติดตามช่อง comment hot และข่าวสารเกี่ยวกับประเทศไทยได้ที่นี่เลยนะครับ